สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้วิชาดนตรีนาฏศิลป์เราจะมาเรียนเรื่องนาฏศิลป์พื้นเมือง ซึ่งประกอบไปด้วยภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้ และภาคอีสาน โดยคุณครูหญิงคนเดิมนะคะ นาฏศิลป์พื้นเมือง คือศิลปะการแสดงระบำรำฟ้อน ประกอบดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละท้องถิ่น ซึ่งเป็นการแสดงที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่น และการแสดงแต่ละประเภท ยังช่วยสร้างความสามัคคีในหมู่คณะให้กับคนในชุมชน นาฏศิลป์พื้นเมืองแบ่งออกเป็นสี่ภาคนะคะ ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคใต้ค่ะ เราไปดูรูปแบบการแสดงพื้นเมืองภาคเหนือกันนะคะ รูปแบบการแสดงพื้นเมืองภาคเหนือ นาฏศิลป์พื้นเมืองภาคเหนือส่วนใหญ่ จะมีความอ่อนช้อย อ่อนหวาน สะท้อนวิถีชีวิตของคนชาวเหนือที่สุภาพ อ่อนหวาน และอ่อนโยน การแสดงพื้นเมืองภาคเหนือ เช่น ฟ้อนผีมดผีเม็ง ฟ้อนสาวไหม ฟ้อนเทียน ฟ้อนเล็บ ฟ้อนพี เด็กๆจะสังเกตว่าการแสดงพื้นเมืองภาคเหนือ จะขึ้นต้นด้วยคำว่าฟ้อนนะคะ และฟ้อนเงี้ยวด้วยค่ะ เรามาชมตัวอย่างการแสดงพื้นเมืองภาคเหนือ เช่น ฟ้อนผีมดผีเมง ฟ้อนผีมดผีเมง เป็นการฟ้อนรำเพื่อสังเวย หรือแก้บนผีบรรพบุรุษ ที่มารักษาอาการเจ็บป่วยของลูกหลาน เป็นการแสดงที่สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาด้านการรักษาโรค และแสดงถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษที่ร่วงลับไปแล้วนะคะ เรามาชมการแสดงพร้อมกันค่ะ ต่อไปจะเป็นการแสดงพื้นเมืองภาคกลางนะคะ รูปแบบการแสดงพื้นเมืองภาคกลาง นาฏศิลป์พื้นเมืองภาคกลางจะมีความหลากหลาย มีทั้งสนุกสนาน รื่นเริง และอ่อนหวานอ่อนช้อย แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของการประกอบอาชีพค่ะ เช่น เต้นกำรำเคียว เรามาชมตัวอย่างการแสดงพื้นเมืองภาคกลางกันนะคะ รำเถิดเทิง หรือรำกองยาว เป็นการแสดงชนิดหนึ่งของภาคกลางที่นิยมเล่นกัน ในงานรื่นเริง งานบุญต่างๆ ต่อมากรมศิลปากรได้ปรับปรุงรูปแบบการแสดงให้มีแบบแผนขึ้น เรียกว่ารำเถิดเทิง สำหรับวันนี้เราจะมาชมการแสดงรำเถิดเทิงหรือรำกองยาว ที่ประกอบในงานรื่นเริงกันนะคะ
เดี๋ยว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 ผมถ่ายอยู่
ต่อไปเป็นการแสดงพื้นเมืองภาคอีสานนะคะ นาฏศิลป์พื้นเมืองภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีความเรียบง่ายเน้นความสนุกสนานและสะท้อนถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนทางภาคอีสานอีกสิ่งหนึ่งที่เขาสะท้อนให้เห็นก็คือในเรื่องของความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ เช่น เซิงบั้งไฟ เซิงกระติบ เซิงสวิง เซิงโปงลาง เรามาดูรูปแบบการแสดงพื้นเมืองของภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างเซิงบั้งไฟ เซิงบั้งไฟเป็นการแสดงที่สะท้อนให้เห็นถึงการประกอบอาชีพ และความเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นิยมแสดงในงานบุญบั้งไฟ เพื่อขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนั่นเองค่ะ ในขบวนแห่บั้งไฟจะมีนางรำฟ้อนรำหน้าขบวนบั้งไฟ จึงเรียกว่าเซิงบั้งไฟ เราไปชมการแสดงกันนะคะ ต่อไปจะเป็นการแสดงพื้นเมืองภาคใต้ รูปแบบการแสดงพื้นเมืองภาคใต้ เป็นการแสดงที่มีลักษณะคึกคักสนุกสนาน ถ่ายทอดวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ลักษณะภูมิประเทศ อาชีพของคนในท้องถิ่น ทำให้การแสดงมีความหลากหลายมากนะคะ ตัวอย่างการแสดงเช่น หนังตะลุง ระบำร่อนแร่ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการแสดงพื้นเมืองภาคใต้กันค่ะ วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างหนังตะลุงนะคะ ซึ่งเป็นการแสดงที่มีเอกลักษณ์และมีความโดดเด่นของภาคใต้ การแสดงหนังตะลุง เป็นศิลปะการแสดงที่เล่าเรื่องราวด้วยบทร้อยกลอง ขับร้องด้วยสำเนียงท้องถิ่นใต้ มีบทสนทนาแทรกเป็นระยะระยะ ใช้การแสดงเงาบนจอผ้า มีการนำดนตรีพื้นบ้านมาบรรเลงประกอบการแสดง เช่น ทับ กลอง โหม่ง เนื้อหาสาระในการเล่นหนังตะลุงก็จะเป็นการล้อเลียน เรื่องราวในปัจจุบัน ล้อเลียนการเมือง เราไปชมการแสดงหนังตะลุงกันนะคะ
ใจท้องของประชาชน กองทัพเดินด้วยท้อง ประชาชนเดินด้วยเท้า ถ้าไม่ได้กินข้าวเท้าก็เดินไม่ไหว เพราะนั้นของที่แพงอยู่ในท้องตลาดค่าแรงที่ต่ำท่านก็คงจะนำไปพิจารณาในสภา ตอนนี้คนงานถูกปลดคนงานตกงานกันเป็นแถว ตอนนี้คนที่อยากทำงานก็ไม่มีงานทำราคายางตกต่ำสินค้าทางด้านการเกษตรไม่มีราคาท่านนายกคนใต้แทบจะอยู่กันไม่ได้
อยู่ไม่ได้ก็ย้ายดิมีปัญหาอะไรกันนักหนาฮะ อะไรนิดอะไรหน่อยก็ได้แต่บ่นแล้วคุณจะบ่นทำไมบ่นแล้วมันดีขึ้นหรือเปล่าฮะดีขึ้นไหมล่ะ ผมถามหน่อยดิ คนเรามันก็ลำบากเหมือนกันทั้งประเทศคุณจะเอาอะไรฮะ วันนี้ผมออกมาเพื่อจะช่วยเหลือพยุงเศรษฐกิจพยุงประเทศชาติถ้าผมไม่ออกมาวันนั้นประเทศอยู่ไงนองเลือดกันเท่าไหร่คนตายเท่าไหร่ถามหน่อยดิคุณรู้ไหมล่ะฮะ อะไรนิดอะไรหน่อยคุณโทษแต่นายกอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆคุณทำมันเองบ้างดิอะไรที่ต้องมาบอกทุกอย่างฮะว่าไงว่าไงมีอะไรคุยที่บอกที่มีอะไรว่าไงฮะ
คนเรือกู อย่าโตแรงเลย
จบลงไปแล้วนะคะกับการแสดงพื้นเมืองทั้งสี่ภาค เด็กๆจะเห็นว่าการแสดงพื้นเมืองทั้งสี่ภาคเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นภาษาที่ใช้ ดนตรีประกอบ การแต่งกาย เรามาสรุปกันนะคะ การแสดงพื้นเมืองทั้งสี่ภาคนะคะ เป็นการแสดงที่มีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามท้องถิ่นนะคะ สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ วัฒนธรรมประเพณีของคนในท้องถิ่นนั้นๆ การแสดงพื้นเมืองของแต่ละภาค เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างความเพลิดเพลิน สนุกสนาน และสร้างความสามัคคีให้กับคนในท้องถิ่น การแสดงพื้นเมือง เป็นการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น เป็นมรดกท้องถิ่นที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และสืบทอด เมื่อนักเรียนศึกษาเรื่อง นาฏศิลป์พื้นเมืองจบแล้วนะคะ คุณครูฝากภาระงานให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้ อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำนักเรียนสามารถที่จะทบทวนบทเรียนจากคลิปนี้ หรือถ้าไม่มีเวลาเปิดเด็กๆก็เปิดหนังสือค่ะ หนังสือดนตรีนาฏศิลป์นะคะ เรื่องการแสดงพื้นเมืองสี่ภาค นักเรียนก็ทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบ และหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วันเปิดเรียนเด็กๆก็เอามาส่งคุณครูหญิงนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูหญิงขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย